สวัสดีครับท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับก็จะขอหยิบยกเอาธรรมะในทางพระพุทธศาสนา มาอธิบาย บรรยายขยายเนื้อความพอเป็นแหล่งความรู้ ของผู้ใคร่ในการศึกษา ในโอกาสนี้และโอกาสต่อไป แต่การพูดการบรรยายก็เป็นไปตามกำลังสติปัญญาความสามารถแห่งตนเท่านั้น อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ได้ ขอท่านผู้รู้ผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวันนี้จะพูดถึงเรื่องบุคคลมืด กับคนสว่าง คนมืดกับคนสว่างเป็นอย่างไร คือบุคคลที่เกิดมาในโลกนี้นะครับในดาวโลกนี้ ท่านจัดไว้เป็นสอง สองฝ่ายใหญ่ๆคือที่มาเกิดนะครับ มาเกิดคือมาเกิดจากภพที่มืดเรียกว่าบุคคลที่มืดมา คือมาเกิดว่างั้นเถอะ คือบุคคลที่มืดมาเนี่ยจะมาจากภพที่ต่ำ นับตั้งแต่มนุษย์ลงไปถึงอเวจีหรือโลกันตนรกนั่นน่ะ เรียกว่าภพที่ต่ำหรืออบายภูมิทั้งสี่นั่นแหละ คือเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน แล้วก็สัตว์นรกพวกนี้จะเป็น ภพที่ต่ำเรียกว่าภพที่มืด แต่เขาก็มีสิทธิ์มาเกิดบนดาวโลกเหมือนกันเพราะว่าบาปกรรมเหล่านั้นได้ ชดใช้เกือบจะหมดไปแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ บาปกรรมส่วนใหญ่ ที่เขาใช้อยู่บน อยู่ในนรกก็ดีในเปรตในอสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉานก็ดี เกือบหมดแล้วว่างั้นเถอะก็จะ ดลบันดาลให้กรรมที่เหลือนั้นน่ะมาเกิดในพอเหมาะพอดีกับดาวโลกนี่แหละ ก็มาเกิดบนโลกมนุษย์ของเรานี้เรียกว่าเป็นมนุษย์ เหมือนกันครับ มีรูปร่างมี ยีนมี อาการที่สามสิบสองเป็นมนุษย์เพียบพร้อมบริบูรณ์ไปด้วย สติปัญญาความเฉลียวฉลาดสามารถแห่งระบบประสาท ในสมอง ในระบบการรู้สึกนึกคิดต่างๆแต่เขามาในภพที่มืดดังกล่าว นี้เรียกว่าผู้มา เกิดในโลกมนุษย์ฝ่ายมืดมา ต่อมาฝ่ายที่สองก็คือ มาจากภพที่สว่างหรือว่าสว่างมา สว่างมาก็หมายถึงว่าเขามาจากภพที่สูงภพที่สว่างนับตั้งแต่พรหมโลกลงมา จนถึงสวรรค์หกชั้น นั่นน่ะ แล้วก็มนุษย์ บางครั้งบางคราวก็มนุษย์นี่เกิดซ้ำอยู่ในโลกมนุษย์นี่อีกนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราพูดเพื่อความเข้าใจง่ายคือภพสว่างก็คือภพที่มีความสุข นับตั้งแต่สวรรค์หรือพรหมโลกนั่นแหละ เมื่อหมดบุญจากพรหมโลกใช่ไหมล่ะหรือหมดบุญจากสวรรค์ชั้นต่างๆแล้วนั่นน่ะ กรรมเศษกรรมที่เหลือพอเหมาะพอดีได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็มาเกิดร่วมกันกับเขากับบุคคลที่มาจากฝ่ายมืดนั่นแหละ ฝ่ายสว่างก็มาเกิดขึ้นในโลกมนุษย์นี้เหมือนกันทีเนี้ย พอมาเกิดในโลกมนุษย์นี้มันจะมีความแปลกคือมันเป็นร่างกายหยาบ อย่างเราท่านทั้งหลายเนี่ย มันไม่ใช่เป็นโอปาติกะ เหมือนสวรรค์หรือเหมือนพวกนรกใช่ไหมล่ะ เรียกว่าเป็นกายหยาบ นั่นเอง นี่เรียกว่าลักษณะผู้มาเกิดในดาวโลกจะมีสองฝ่ายฝ่ายมืดมากับฝ่ายสว่างมา ทีนี้เมื่อมาเกิดแล้วใช่ไหมแล้วมันจะมีการตาย ในโลกมนุษย์เนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่เป็นอมตะ จะต้องตายเหมือนกัน เมื่อตายไปแล้วก็จะไปในภพที่มืด หรือภพที่สว่างมีสองด้านเหมือนกัน ตายไปแล้วเนี่ยไปภพที่มืดก็คือภพเขาก็ไปเกิดในเปรตอสุรกายสัตว์นรกหรือสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเรียกว่าไปภพที่มืด ส่วนไปภพที่สว่างก็คือไปเกิดในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติหรือนิพหรือพวกพรหมโลกใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะเรียกว่าภพที่สว่าง แต่ขณะที่เขาจะไปในภพมืดหรือภพสว่างนั้นน่ะ คนที่มาเนี่ยจะมืดมาหรือสว่างมาก็ตามเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปในภพที่มืดได้และสว่างได้ ด้วยเหตุผลแห่งการกระทำ เรียกว่าการกระทำกรรมขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่บนดาวโลกนี้ แต่การกระทำกรรมในบนดาวโลกเนี่ยมันมี ปัจจัยผันแปรไม่แน่นอนอย่างมากมายเลยทีเดียว อย่างเหตุที่ให้มาเกิดเนี่ย เรียกว่ากรรมให้มาเกิดนี่ก็คือกรรมที่ฝ่ายมืดก็มาพอดีใช่ไหมมาเกิด ฝ่ายสว่างก็พอดีมาเกิดเรียกว่าเป็นเหตุให้เกิดก่อน จากนั้นมันมีร่างกายเป็นกายหยาบเนี่ย มันจะมีการปัจจัยสืบต่อร่างกายเรียกว่าอาหารใช่ไหมล่ะ ปัจจัยสืบต่อ นามและรูปให้เป็นไปเรียกว่าผัสสะ คืออายตนะภายในมีตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ไปผัสสะ กับอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ก่อให้เกิดเป็นความ รู้ อารมณ์อยู่ตลอดเวลาเรียกว่าวิญญาณนั่นเอง วิญญาณก็รับรู้เสวยอารมณ์รับรู้เสวยอารมณ์อยู่อย่างนั้นไม่มีที่สิ้นสุด จากนั้นมโนวิญญาณก็ยังรู้จักนึก ไปรู้ไปดูไปเห็นใน ในธรรมอารมณ์ต่างๆเนี่ย ลักษณะของนามรูปที่มันเกิด สืบต่อไปอยู่เนี่ย นี่คือ ปัจจัยการสืบต่อแห่งนามรูปในกรณีแรก ส่วนกรณีที่สองทีเนี้ยเมื่อนามรูปมันตั้งขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะปัจจัยผันแปรตัวที่สองก็คือ บุคคลที่เรามาเกิดร่วม สัตว์ที่เรามาเกิดร่วมสิ่งของที่เรามาเกิดร่วม แล้วก็สภาพแวดล้อมที่เรามาเกิดร่วมเนี่ยบนดาวโลกมันเป็นของหยาบใช่ไหมล่ะ บุคคลก็ตั้งแต่คนมืดมาก็มีคนสว่างมาก็มีใช่ไหมมืดมามากมืดมาน้อยก็มี สิ่งของมีประการต่างๆทั้งน่ารักน่าชังน่ายินดีน่า น่ารังเกียจต่างๆก็มี คนสัตว์สิ่งของเหล่านี้มีทั้งสองฝ่ายฝ่ายดีกับฝ่ายไม่ดี ฝ่ายน่ารักกับฝ่ายน่าชังนั่นเอง จะเป็นตัวแปรสำคัญ ทั้งการแสวงหาอาหารได้ประสบพบเจอ สิ่งต่างๆ ได้รับรู้พบเจอในสิ่งที่น่าชังน่ารักบ้างใช่ไหมนึกน้อมไปในเรื่องราวต่างๆสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนในดาวโลกนี้มากมายเลยทีเดียว ทั้งเจอคนสัตว์สิ่งของสิ่งแวดล้อมต่างๆนั่นน่ะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นปัจจัยสืบต่อด้วยเป็นปัจจัยผันแปรด้วยให้เกิดการกระทำกรรมทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีขึ้น คนที่มืดมา ก็เจอปัจจัยผันแปรไม่แน่นอนสองด้านนี้เหมือนกัน คือปัจจัยผันแปรในการสืบต่อร่างกาย มีผัสสะมีวิญญาณมีมโนนึกน้อมไปเหมือนกัน ปัจจัยผันแปรได้ประสบพบเจอคนสัตว์สิ่งของและสิ่งแวดล้อมเหมือนกันคนที่มืดมาก็เหมือนกัน คนที่สว่างมาก็มาเจอสภาวะเหมือนกัน เนี่ยปัจจัยผันแปรสลับซับซ้อนดังกล่าวมาข้างต้นเนี่ยแบ่งเป็นสองฝ่ายใหญ่ๆเนี่ย เมื่อมาเจอปัจจัยผันแปรไม่แน่นอนและปัจจัยสืบต่อนามและรูปแห่งตนเนี่ย มันจึงเป็นตัวแปรให้เกิดการกระทำกรรมทั้งฝ่ายดีไม่ฝ่ายไม่ดี ปัจจัยผันแปรดังกล่าวเนี่ยมันจะหล่อหลอมให้มนุษย์ที่เกิดมาทั้งคนมืดและคนสว่างเนี่ย มีลักษณะพื้นฐานที่ต่างกัน คือบางคนเนี่ยเขามาแล้วเขาใช้ชีวิตอยู่ในบนดาวโลกมีปัจจัยผันแปรไม่แน่นอนประกอบ ในการใช้ชีวิตดังกล่าวใช่ไหมล่ะ เขามีพฤติกรรม อย่างหนึ่งคือมีพฤติกรรมกายวาจาเรียบร้อย ข้อที่หนึ่งข้อที่สองเขาหมั่นสดับตับฟัง คือเกิดมาเหมือนกันนะครับ ข้อที่สามเนี่ยเขาหมั่นสนทนาธรรมแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกับผู้อื่น ข้อที่สี่เนี่ยเขาหมั่นทำความสงบแห่งใจ หรือไม่ฟุ้งซ่านไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมอยู่อย่างเรียบง่าย สงบแห่งจิตนั่นเอง ข้อที่ห้านี่เขาหมั่นทำความรู้แจ้งในเหตุผลแห่งสรรพสิ่งทั้งปวง เหตุผลเกิดขึ้นในจิตนั่นน่ะ รู้เหตุผลแห่งดีชั่ว ตามเหตุตามผลแห่งสรรพสิ่งทั้งปวงนั้นน่ะ ถ้าภาษาง่ายๆก็คือรู้จักภาวนาทำให้ มีให้เกิดขึ้นในจิตนั่นเองซึ่งความรู้ เนี่ยลักษณะบุคคล ที่เขาเกิดมาแล้วใช่ไหมล่ะทั้งฝ่ายมืดและฝ่ายสว่าง เออมาเกิดร่วมกันแล้วมีเหตุปัจจัยผันแปรไม่แน่นอนดังกล่าวประสบพบเจอ สับเปลี่ยนหมุนเวียนไปในสิ่งต่างๆแล้วเนี่ย จะหล่อหลอมให้ให้เขาเป็นคนมีพฤติกรรมอย่างดังกล่าวมาข้างต้นห้าข้อนั้นน่ะ หรือมีกายวาจาเรียบร้อยหมั่นสดับตับฟัง เป็นคนหมั่นสนทนาธรรมหมั่นทำความสงบแห่งใจหมั่นทำความรู้ในเหตุและผลแห่งสรรพสิ่งแล้วนั้นน่ะ ก็จะทำให้บุคคลผู้นั้นน่ะเป็นผู้รู้ดีรู้ชั่วรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษรู้ประโยชน์หรือมิใช่ประโยชน์ รู้อย่างนี้ควรทำอย่างนี้ควรเว้น จากนั้นเขาจึงได้กระทำความดีทีเนี้ยกระทำความดีด้วยกายวาจาใจนั่นแหละ กายสุจริตวาจาสุจริตมโนสุจริตนั่นเอง หรือความดีในในบุญทั้งสิบทางคือเขาหมั่นให้ทานหมั่นรักษาศีลหมั่นเจริญภาวนา หมั่นขวนขวายในจิตที่ชอบหมั่นประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่เขาหมั่นฟังธรรมหมั่นแสดงธรรมหมั่นโมทนาส่วนบุญหมั่นให้ส่วนบุญ หมั่นทำความเห็นให้ตรงอยู่เป็นนิจเรียกว่าเขาได้กระทำคุณงามความดี เมื่อเขาได้กระทำคุณงามความดีแล้วเส้นทางต่อไปข้างหน้าเรียกว่าภพสว่างไปก็จะเกิดขึ้นกับเขา คือเมื่อเขาตายจากโลกนี้แล้วเขาก็จะไปภพที่ที่สว่าง เรียกว่าสว่างไปนั่นเอง นี่คือลักษณะ ผู้ที่จะสว่างไป จะเป็นคนมืดมาหรือสว่างมาก็ตาม แต่เมื่อเขามีลักษณะ คุณสมบัติห้าประการคือเป็นผู้มีกายวาจาเรียบร้อยเขาหมั่นสดับตับฟังเขาหมั่นสนทนาธรรมหมั่นทำความจิตใจให้สงบ มันอย่างรู้เหตุผลแห่ง ดีชั่วของสรรพสิ่งทั้งปวงอยู่ทำให้เขาเป็นคน รู้ดีรู้ชั่วรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษรู้ประโยชน์หรือมิใช่ประโยชน์ อย่างนี้ควรอย่างนี้ไม่ควรแล้วเขาก็กระทำกรรมดี เมื่อเขากระทำกรรมดีเมื่อเขาตายไปเขาจะสว่างไป นั่นเอง นี่เรียกว่าลักษณะผู้สว่างไป ส่วนลักษณะผู้ที่จะมืดไปทีเนี้ยมืดไปคือไปภพที่มืดใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนมาจากภพที่มืดอะแต่ตอนตายไปแล้วจะไปภพที่มืด ก็ไปด้วยลักษณะที่เขามาเจอมาเกิดบนดาวโลกแล้วเนี่ยมีเหตุปัจจัยผันแปรไม่แน่นอนดังกล่าวนั้นน่ะ หล่อหลอมให้เขาเป็นคนมีกายวาจาไม่เรียบร้อย เป็นคนแข็งกระด้างนั่นเอง ไม่มันสดับตับฟังผู้ใดใครผู้หนึ่งไม่ฟังความผู้อื่นว่าอย่างนั้นเถอะ ข้อที่สามก็คือเขาไม่หมั่นสนทนาธรรมแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกับผู้อื่น เขาไม่หมั่นทำความสงบแห่งใจเขาเป็นคนฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมฟุ้งซ่านไปใน อารมณ์ที่เขาได้ประสบพบเจอ อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นจนเกินไปนั่นเองเรียกว่าฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไป และเขาไม่หมั่นทำความรู้แจ้งในเหตุผลแห่งสรรพสิ่งทั้งสรรพสิ่งทั้งปวง ให้เกิดรู้แจ้งเกิดขึ้นในจิต เขาจึงเป็นคนที่ไม่รู้บาปบุญคุณโทษ ไม่รู้ประโยชน์หรือมิใช่ประโยชน์ ไม่รู้อันไหนควรทำอันไหนควรเว้น เมื่อเขาไม่รู้เขาจึงได้กระทำ ไม่ดีทำกายทุจริตวาจาทุจริตมโนทุจริตต่างๆมีฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม มีกล่าวคำเท็จคำหยาบคำส่อเสียดคำเพ้อเจ้อหลอกลวงต้มตุ๋นใน รูปแบบต่างๆมีจิตใจนึกอาฆาตพยาบาทผู้อื่นนึกโลภอยากได้ของผู้อื่น จากนั้นเขา เห็นผิดทำนองคองธรรม เมื่อเขาไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วประพฤติ กายทุจริตวาจาทุจริตมโนทุจริตต่างๆนานาเนี่ย เขาจะเป็นคนมืดมาก็ตามจะเป็นคนสว่างมาก็ตาม เขาก็จะต้องได้ทำเขาเมื่อเขาไม่รู้ใช่ไหมล่ะเขาก็ได้ทำชั่วนั่นเองเรียกว่าทุจริตกายวาจาใจ เมื่อเขาตายไปแล้วเขาก็จะได้ไป ไปภพที่มืดนั่นเองเรียกว่าอบายภูมิทั้งสี่นั่นเอง คือสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย สัตว์นรก เป็นต้นนะครับ ลักษณะคนที่มืดมาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดมาเป็นคนยากจนใช่ไหมล่ะยาจกวันนี้พกขอทานต่างๆแต่เขาก็มีโอกาสทำชั่วกับทำดีได้เหมือนกัน กับคนอื่นนั่นแหละ อย่างคนมืดมาเนี่ยเขายากจนข้นแค้นแต่บางครั้งเขาไม่มีเงินมีทองที่จะทานอย่างเนี้ยบางเขาครั้งเขาก็ได้รู้ได้เรียน ใช่ไหมล่ะเขาพฤติกายเรียบร้อยอ่ะมีครูบาอาจารย์สั่งสอนเขาบอกเส้นทางดีชั่วให้เขาใช่ไหมล่ะเขาเป็นคนหมั่นสดับตับฟังอ่ะถึงเขาจะเป็นคนยากจนข้นแค้นยาจกวันนี้พกขอทานก็ตามใช่ไหมล่ะ บางครั้งเขาก็ได้บวชเรียนเขียนอ่านนั่นแหละ ได้ทำจิตใจให้สงบใช่ไหมล่ะบวชเรียนเขียนอ่านทำใจให้สงบ ทำความรู้แจ้งเห็นจริงใน ความรู้หลักนักปราชญ์ เขาก็จะรู้จักทางดีชั่วและทำดีได้นั่นเองถึงแม้ว่าเขาจะมืดมา แต่ถ้าเมื่อเขามืดมาแล้วเนี่ย เขาก็ยังแย่ไปอีกนะที่เขาไม่ เรียบร้อยทางกายใช่ไหมล่ะไม่มันฟังไม่มันถามผู้อื่น ไม่หมั่นทำความสงบแห่งใจไม่หมั่นทำความรู้เขาก็ทำชั่วได้ทั้งมืดมาแล้วก็ต้องทั้งทำชั่วด้วยใช่ไหมล่ะ ก็จะต้องมืดไปนั่นเอง ส่วนบุคคลที่เขาสว่างมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนรวยใช่ไหมล่ะ เป็นคนรวยมีได้มนุษย์สมบัตินั่นเอง เรียกว่ามีลาภยศสรรเสริญบ้านช่องห้องหอก็ ดีงามหมดทุกอย่างนั่นแหละ แต่เมื่อเขารวยแล้วเนี่ย เขาก็อาจจะประมาทพลาดพลั้งไปในกามคุณต่างๆที่เขาได้เขามีเขาได้ซ่องเสพทำให้เขาติดในรสในกามคุณเหล่านั้นน่ะ ลืมข้าวนะครับเป็นคนที่ไม่มีวากายวาจาเป็นผู้ไม่เรียบร้อยก็มีเยอะแยะไปอย่างที่เราเห็นในสังคมใน ชุมชนต่างๆนั่นน่ะ เขาเป็นคนหยิ่งจองหองไม่สดับตับฟังผู้ใดก็มีเพราะทิฏฐิมานะมากเพราะเกิดในสกุลที่ดีนั่นเอง เขาไม่หมั่นสนทนาธรรมต่างๆเพราะเขาถือยศถือศักดิ์ถือตำแหน่งจนเกินไปนั่นเอง นั่นน่ะ เขาไม่หมั่นทำความสงบแห่งใจ เขาไปหลงติดอยู่ใน กามคุณต่างๆใช่ไหมล่ะไม่มีเวลาสงบแห่งใจเลยอ่ะ ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมอยากได้อยากมี อยากเป็นต่างๆได้ครอบครองหวงแหนอะไรมากมายก่ายกองในเรื่องกามคุณนั้นอ่ะ เขาเลยไม่ได้ศึกษาเล่าเรียน เท่าที่ควรที่จะอย่างรู้เหตุผลแห่งสรรพสิ่งทั้งปวง เขาจะเกิดมารวยก็ตามนะครับเมื่อเขาเป็นอย่างนั้นเขาก็จะไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วแล้วไม่ได้ทำดี นั่นเอง เมื่อไม่รู้ก็ทำดีไม่ถูกนั่นเองว่างั้นเนี่ย เมื่อทำดีไม่ถูกมันก็จะไปพบที่มืดละทีเนี้ยเมื่อเขาตายไปนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นเราถึงเห็นพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ย คนจนทำดีก็มี คนจนทำชั่วก็มี คนรวยทำดีก็มี คนรวยทำชั่วก็มี อันนี้เราหยิบยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆใช่ไหมล่ะ เหตุผลของการทำดีทำชั่วนั้นน่ะ มันก็เกิดจากการที่เขาเป็นคน อ่อนน้อมถ่อมตนทางกายวาจาหรือไม่นั่นเอง คนที่อ่อนน้อมถ่อมตนทางกายวาจาเขาก็จะมีโอกาสได้ได้คบบัณฑิตใช่ไหมล่ะ เขาเป็นคนหมั่นฟังธรรมของบัณฑิตหรือไม่เขาหมั่นสนทนาธรรมกับบัณฑิตหรือไม่นะครับ มันจะเป็นเหตุผลเองนะครับ เขาจะเป็นคนหมั่นทำความสงบแห่งใจหรือไม่ เขาเป็นคนหมั่นทำความรู้แจ้งเห็นจริงในสรรพสิ่งทั้งปวงหรือไม่นั้นนะ เขาจะรวยหรือจนก็ตาม หนึ่งเขามีปัจจัยตัวแปรมากมายนั่นแหละ คนรวยก็มีลาภยศสรรเสริญอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมล่ะก็ทำให้หลงในสิ่งเหล่านั้นได้ ทั้งปัจจัยสืบต่ออาหารก็ง่ายแต่มันหลงได้ใช่ไหมล่ะ มีผัสสะอันอร่อยอร่อยมี นึกน้อมไปในทางที่ดี อยากได้อะไรก็ได้นั่นเองก็กลายเป็นคนหลงในในกามคุณหลงติดในลาภยศสรรเสริญได้เหมือนกันนั่นเอง ปัจจัยตัวแปรเหล่านี้มันทำให้หลงได้ อย่างคนสัตว์สิ่งของที่เขาไปคบค้าสมาคมต่างๆนั่นน่ะ มันก็เป็นปัจจัยตัวแปรอีกมากมายใช่ไหมล่ะเพราะเราเกิดมา สับสนละละคนกันอยู่ในดาวโลกอ่ะ ทั้งคนดีมากดีน้อยชั่วมากชั่วน้อย ใช่ไหม ผสมกันอยู่เลยมันไม่เหมือนแดนสวรรค์สวรรค์นี่มันดีหมดใช่ไหมล่ะ นรกก็ชั่วหมดอย่างเงี้ยแต่มนุษย์เนี่ยผสมกันเลย ครับทั้งผสมทั้งที่มา ทั้งผสมของการกระทำด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยจึงเป็นแดนกลางและเป็นแดนที่กระทำกรรม ท่านถึงแบ่งแยกมนุษย์ คร่าวๆไว้อะที่มาก็มืดมา ก็มี สว่างมาก็มีแบ่งเป็นสองฝ่ายใหญ่ๆที่มา แล้วแบ่งเป็นสองฝ่ายใหญ่ๆที่จะไปก็คือมืดไปกับสว่างไป แต่การกระทำกรรมในดาวโลกเนี่ยมันละคนมากเลยทีเนี้ย เพราะว่ามันเป็นไปทั้งกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดใช่ไหมล่ะ ภาคปฏิบัติจริงทางกายทางวาจาทางใจเนี่ย มันสลับซับซ้อนมากเลยอ่ะ แต่ก็พออนุมานได้ว่าความสลับซับซ้อนของกายวาจาจิตของมนุษย์นั้นน่ะ มันจะอยู่มีประมาณสามสิบ สามสิบเอ็ดภพภูมิใหญ่ๆนั่นเองคือความแตกต่างกันทั้ง ทั้งดีทั้งไม่ดีเลยอ่ะ นอกนั้นก็แยกความละเอียดประณีตนั่นเอง เพราะว่ามันจะสมดุลกับภพภูมิทุกอย่างในสามสิบเอ็ดภพภูมินั่นแหละในโลกมนุษย์นี้ ภาคปฏิบัติกายวาจาใจนั้นน่ะมันถึงสับสนละคนกันถึงสามสิบเอ็ดรูปแบบใหญ่ๆว่างั้นเถอะยังแยกย่อยไปใน ละเอียดอีกคือกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดบวกเข้าไปอีก มันถึงเป็นความสลับซับซ้อนอยู่บนดาวโลกนี้อย่างมากมาย เพราะฉะนั้น สิ่งที่พระพุทธองค์เคยตรัสไว้หลักๆเลยนั่นก็คือความไม่ประมาทนั่นเอง เพราะอยู่แล้วมันมีปัจจัยตัวแปรมากมายเลยใช่ไหมล่ะถ้าอยู่ด้วยความประมาทแล้วก็จะ เอาตัวไม่รอดนั่นเอง แต่ถ้าไม่ประมาทก็คอยประคับประคองตนให้กายวาจาเรียบร้อยหมั่นสดับตับฟัง หมั่นสนทนาธรรมหมั่นสงบใจหมั่นสงบ กายใจอยู่และหมั่นทำความรู้แจ้งเห็นจริงในสัจ เหตุผลแห่งสัจธรรมอยู่บุคคลผู้นั้นก็จะรู้ดีรู้ชั่วรู้บาปบุญคุณโทษประโยชน์หรือมิใช่ประโยชน์ นั่นเองรู้อันไหนควรทำอันไหนควรเว้นแล้วเขาก็จะทำดี เขาจะเอาตัวรอดได้เมื่อเขามีเวลาจำกัดใช่ไหมในโลกมนุษย์เมื่อเขาตายไปเขาก็จะไปเกิดใน ภพสว่างเรียกว่าสว่างไปนั่นเอง บรรยายโดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษารวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัดสวัสดีครับ